もっと早く君の場所へ祈る声がこだまし続ける。痛みこらえ進む意味を探す。今加速してく。
สวัสดีครับผมอยู่กับรายการ LL Gamer TH นะฮะ เราอยู่กับใครครับผม
New S.G.M Gamer ครับ
วันนี้เราจะมาเล่นเกม Titan 3D นะฮะ
โอเคครับ
เราเปลี่ยนแขกรับเชิญกันบ้างนะฮะเราไม่ได้เอาคนกากเดียวแล้ว
<laughs> กูกากกว่าเดิมอีกอะเนี่ย
ไปนะฮะเรากันนะผมเราอยู่ด่าน The City นะ ส่วน
เฮ้ย
เล่นตอนกลางคืนนะ เวลาฟาก
ถ้าปีนผมก็รู้แล้วนะว่ากากครับ
ทำไมเสียงคีย์บอร์ดโคตรดังเลยเพื่อน
อย่าใส่ใจฮะเสียงผมแม่งกดทีแม่งแป๊ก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 เขาเรียกคีย์บอร์ดโหดก็อย่างเงี้ยครับ
โหแต่เขือดิเสียง
มักจะดังแป๊ก จริงๆเขาบอกมาคีย์บอร์ดโหดเนี่ยมักจะดังแป๊กแป๊กแป๊ก
ไปไหนดีเพื่อน เรื่องอะไรเพื่อน
เออเอาแล้วแต่เลยแยกทางกันไหมล่ะ
ห่างกันสักพักห่างกันสักพักเป็นเพลงอะไรเหี้ย
อ้ายตกผมเล่นไม่ค่อยเก่งนะอย่าใส่ใจมากมายนะว่า
ใส่คนกาก
เอ้ยเล่นโหดปะวะอะไรอย่างเงี้ยไปใส่ใจนะว่า
หายใจแป๊บ
ผมเล่นโหดนะครับ
ผมมากากนะ อย่านะ
โอ้โคตรกากอะโคตรกากเหม็งกากมาก
เนี่ยผมมันกากเลยนะ ฮึบ นี่ต้องบอกนะ นี่ไง
เล่นกากครับเล่นไม่เก่งฮะ
เล่นไม่เก่งก็มา
ใช่เล่นไม่เก่งเลยเล่นไม่เป็น
เล่นไม่เก่งก็มาครับ ไม่เก่งจริงวะเนี่ย
ปีนสลิงก็ไม่ ปีนสลิงก็ไม่เป็นนะฮะ
อันนั้นก็ตรงไปนะจริงดี
<laughs> อันนี้ก็เกินไปนะฮะ เอ้ยไม่โดนเนี่ยกากเฮ้ยโดนทุบนั่นไงเนี่ยกากของแท้
ดีใจด้วยครับ
เฮ้ยไม่เล่นด่านที่มันเกิดวะ
ขอโทษทีเพื่อนเราขอโทษที เราเป็นคนไม่สำคัญ
โดยไอ้ผมเหลืองอะ
สวัสดีเพื่อน
วิปริตมองวิปริตมองวิปริตเพื่อน
เงือกเลยมึง
เงื้อเพื่อนเงื้อเพื่อน
ไอ้เหี้ยตกใจ เราจะเปลี่ยนบรรยากาศและ
ยังไงอะ
ไปลิ้นพัน เราจะเปลี่ยนบรรยากาศเล่นกับคนกากมานะและจะให้เราเล่นกับคนกล้องมานะ
ตอนแรก เมื่อกี้ผมเล่นแท้จริงถ้าผมไม่เมื่อกี้ผมต้องไม่ตายนะเพราะผมกดฟันทันนะพอดีว่าผมไปกดผิดนะฮะมันเลยไม่ฟันผมฟันตาปุ๊บมันจะเจ็บตานะฮะเมื่อกี้แล้วผมก็เข้าแทงหลังนะฮะ
มันเห็นหน้าจอ โมชิบหาย โมชิบหายแทงขนาดถึงหัวใจ
มึงไม่เปลี่ยนเวลาเออถูกแล้วด่านนี้แหละเพราะว่าคลิปนี้เรามาแบบเวลาน้อยๆนะฮะ
เพราะว่ามัน1 ทุ่มอะ1 ทุ่ม <laughs> ไอ้ผมแดง2ตัวเลยนี่
มืดเลย
แล้วหนานะว่าผมเป็นอะไรกับผมแดงนะ
เม้ง ก็เออเป็นอะไรกับผมแดงวะ
ไม่ต้องรู้หรอก
ไม่มีมุกฮาๆหน่อยครับ
น้องกูเสือก เอ้าสวัสดีเพื่อน
เออ ตายหาแน่เม้ง
ไม่ตายหรอกคนอย่างเราไม่ตายหรอกเพื่อน โอ้
เออไม่ตายเพื่อน
คนอย่างเราไม่ตายคนอย่างเราไม่ตาย
ไม่ตายเพื่อน คือหนึ่งเราไม่ตายหรอก
คนอย่างเราไม่ตายเพื่อน
หนึ่งเราไม่ตาย
ไม่ตายเลยไม่ตายเลยไม่ตาย What the fuck
เมื่อ กี้ถือเป็นโมฆะ โมฆะใช่ไหม
อ๋อแล้วคนอย่างกัดต้องทำคนกากาผม เอาไว้ลิ้นพัน เอาเพื่อนสู้ๆเพื่อน ว้าวบินช้ามากเลยเพื่อน บินช้ามากเลยเพื่อนเราถึงแล้วเพื่อน
เนี่ยโอ้โห ใจเย็นดิเพื่อน
เฮ้ยเพื่อนรอไปดิเพื่อนรอไปรอไป
ไหนไหนเอ้ยไม่รอดได้ไหมลุยเลยดีกว่า
ไม่ได้เพื่อน
โธ่เราเป็นคนลุยๆนะ
อุ้ยจะมาแล้ว
เสียใจด้วยเพื่อนกูจะโดนมากกว่ามั้งไอ้เม้ง
กูโดนแล้วเพื่อน มาแล้วคนกากต้องแล้วคนกากนะถึงจะมันนะ เนี่ยดูมันฟันดิ
อุ๊บอุ๊บ
ฟันนี่ก็ปวดหัวเลย
เฮ้ยไม่โดนเว้ยเฮ้ยสองตัวใจเย็นเพื่อน
ฟันนี่ก็ปวดหัวเลยไอ้
ใจเย็นเพื่อน
คงไม่ทัน อร่อยเหาะอร่อยเหาะเลยนี่
อร่อยเลยมึง อร่อยเลยมึง
คงไม่ทัน
นะ สกายอยู่ข้างๆไม่ต้องสงสัยครับ
เหรอมึง
เพราะผมคุยกับใครอยู่ ก็มีคนเดียวนะครับ ที่ผมคุยด้วยนะครับ
ใครวะ
ก็มีคนเดียวนะครับ นี่เป็นไงล่ะโหนมาแบบ
เหรอมึง
อะไรเนี่ยกูยืนนิ่งๆธรรมดาเลย
เราจะมาหาเหยื่อแป๊บหนึ่งนะ
นี่มีเหยื่อด้วยครับเหยื่อสำหรับพวกนักต้มตุ๋นนะฮะ
เหยื่ออารมณ์นะเหยื่ออารมณ์
จับเด็กขายจับเด็กขายนะฮะ
ไม่อ่ะผมไม่ขายครับผมจับอันนั้นก่อนครับ เซนเซอร์แป๊บ
จับอะไรครับ
ไม่รู้หรอกครับผมคนที่ชื่อว่าเต้อะ การโทษ
ใครชื่อเต้ครับไม่รู้จัก
เต้ห้องสองอ่ะ
สุธิใช่ไหมฮะ
ใช่
อ๋อ
น้องไหนนะว่าเราอยู่โรงเรียนอะไรกันนะเอ้ยได้ข่าวว่าเราพูดนะไม่ใช่หรอวะ
ไอคนที่คุยกับผมอยู่เป็นเกย์คิง
เกห้องมึงลองเอาแฟนมึงมาอยู่ในห้องกูดิ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงอ่ะกลับไปโซมเลยอ่ะ
ทำไม แฟนกูไม่มี
เอาก็เผื่อมึงมีอ่ะ
โสด ไม่มี
เดี๋ยวถ้ามีกูจะหาให้ดู
เออ
เดี๋ยวเฮ้ยจะกระโดดหล่นดิจิตอล
แล้ว
เอาแหลกแป๊บโทษ
จะตายเพราะวิปริตนี่แหละมา งับกูเลย
เกคิง ชินจูอาเบะ
นี่ดูเกคิงเล่นนะดูเกคิงเล่น
เกพ่อง
เกคิงยังไงเกคิงเกคิงยังไงกันวะ
อ้าว holy shit
เกคิงว่าว
เกคิง what the fuck อะไรฮะ อะไรฮะ
ถ้าไม่ได้เสียใจผมก็ขอโทษด้วยนะครับจริงๆไม่รู้เป็นห่าอะไร
อะไรฮะอะไรฮะ
ตากระต่ายบินใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเฮ้ยมึงอย่าไปโฆษณาคนอื่นดิ มันไม่ดีไม่ดี
บินไปอย่างสวยงามครับลูกนี้จังหวะนี้
งออมก็มา
ถึงคนแรกครับ
งอมึง
เฮ้ยวันนี้บินมาเร็วครั้งเนี้ย
เห็นเจอผมแดงเอ้ยเจอเอ้ยโมฮอคสีแดงเพื่อน เรามารวมโมฮอคสีแดงกันเนี่ยฮะ
เอาเลย เอาเลยเอาเองเลยจัดการเอง
เอ้ยเพื่อนมาช่วยเราหน่อยเพื่อน
การเลย
เราจะได้เดินปาหินพร้อมกันไงเพื่อน
<laughs> ไอ้ทัก จรวดติดตาม
คุณนะมันคุณนะ
เดี๋ยวเจอเด็กบึ้มเด็กบึ้ม
เอ้ยคุณเด็กบึ้ม
ไอ้โมฮกสีแดงตรงนั้นป่ะ
เออ
ที่อยู่ไกลๆป่ะ
เออ
ตรงกำแพงป่ะ กำลังไปเลย
นี่ 106ก็จะปุ๊กเลย
ไม่โดนไอ้หนูพี่หลอกเฉย
นะไม่หลอกด้วยไม่หลอกด้วย
ไหนของแท้ ของแท้อันนี้ของแท้
ของแค่กระเทียมเจียวเนี่ย
ไม่โดนเลย
อุ้ยเกือบโดนสัตว์
ลอยสัตว์มันลอยสัตว์มันลอยสัตว์
Thank you เพื่อน
ไอ้เม้งแยก
เฮ้ยเพื่อนสนใจโมฮอคก็เพื่อน
มอเหรอ ไป
ไปเลย let's go let's go let's go
จะเลย ติดตามก็จะเลยติดตามเพื่อน กลัวอะไรอ่ะ
กูว่าเธอจะไม่รักเรา
ไอ้นี่มามุกเสียว
ไอ้
เดี๋ยวเจ้าคนนี้
ตัวมาโดนมันถีบตายไปยังไงวะเนี่ย
เอ้ยใจเย็น
เจ็บที่เธอนั้นทิ้ง
ใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อน
เย็ดโอมก็มาครับกูติดแบบเพื่อน เนี่ยบอกว่า ไม่เก่งไง
เล่นไม่เป็นเล่นไม่เป็นเลย
ก็จะโม้ไอ้เหี้ย
เล่นไม่เป็นจริงเอ้ากลัวทำไมอ่ะ
นี่การเล่นสูง
อยากให้กล้องเห็นจังหวะนี้จริงๆเลยวะ
ไอ้ก็เนี่ยถ่ายคลิปอยู่เนี่ยเดี๋ยวลงคลิป เป็นคนไม่สำคัญฝั่งนู้นเพื่อน
ผมเพิ่งลงคลิปเกมนะเกมที่ เป็นอะไรที่แบบอันนี้ตัวผมสร้างเองนะน่าจะรู้อยู่แล้วว่าตัวอะไรนะ
ตัวเกคิงนะ
ผมคน คานิกินะ
กี่เม่งอะ
ใครเคยดูตัวเกียวกูนก็น่าจะรู้นะว่า
ผมไม่เคยดูครับ
คานิกินะที่ไม่มี
ผมไม่เคยดูอะ
ตาสีแดง
ผมไม่เคยดูอะ
ปากแดงๆจะไว้จัง
1 EA เพื่อน1 EA
อย่างนี้เหรอ
เนี่ย
รู้จัก RE อ่ะ
R E C ยกอ่อม เนี่ยผมขาวเนี่ยสนใจป่ะเนี่ย
นะโอ้โหอยู่ไกลไปปะ อยู่ไกลไปปะ
ไกลแค่ไหนที่เธอจะรักเรา เสียงแบบ
อยู่ไกลไปไหม
ไม่ต้องมาเพื่อน
ไกลไปไหมวะ
จะอายแค่ไหนก็ โทษ
อย่าใส่ใจคนบ้าครับ
บ้าพ่องบาเกย์อะ
ไม่มีไททันเลยเจอไม่เจอไททันเลย
ดีแล้วไม่ต้องเจอ
แล้วกูก็บินมาเจอมึง
แล้วกูบินไปบนท้องฟ้า มันกว้างใหญ่ ฉันจะโบยบินเหมือนนกปีการ้องห้องห้อง เดี๋ยวฟัก อ้าวอ๋อจะได้สี่ตัวเนี่ย
เจอแล้วเจอแล้วสีผมเหลือง
ผมสี่คน อายมาเปลืองเกต เดี๋ยวฟัก บินมาแล้วเพื่อน อยู่ไหนวะโอม
มีพังเลย
โอมขอสัญญาณความช่วยเหลือหน่อยโอม
ปล่อยไม่ได้มันอยู่บนปากไททันตาย
โอ้ยเหี้ยมึงก็จะส่งสัญญาณความช่วยเหลือก่อนตาย นี่แหละ
แม่ฟันไม่โดนจริงนะท่านผู้ชม
กระโหลกเหี้ย
นะครับ กี่นาทีแล้วนี่
9 ทีอ่ะ
เช็คนาที9 ที
สวัสดีผมเหลือง
ก็ใกล้
สวัสดี
เราก็ใกล้จะจบกันแล้วนะครับ
สวัสดี สวัสดีตัวน้อย
ถามว่าทำไมผมต้องจบเร็วด้วยนะครับ
สวัสดีตัวน้อย สวัสดีตัวน้อย
เร็วๆเร็วๆดิ
สวัสดีเพื่อนรัก สวัสดีสวัสดีเราเคยจุดกันใช่ไหม
เร็วๆดิ
What the fuck ให้พูดเสียงดังวะ What the fuck โอ้ไม
เดินจับ่
ทัน
สายหน้าด้วยนะไม่มีสายหน้าด้วย
ฉันจะบอกมึงอย่าแดกกูเลยแดกกูบ้านมึงพอตายนะจ๊ะ
เป็นอะไรกับบ้านบึ้มครับ
ก็ผมชอบบึ้มเนี่ย ถ้าในเกมนี้มันมีตัวบึ้มนะผมใช้แน่นอนครับ
เพราะไอ้เคียนี่แม่งมาสายบึ้มเหลือเกิน ไม่รู้จะเล่นหาอะไรนักหนาบึ้ม บึ้มบ้านหัวพ่อหรือไง
<laughs> พ่อมึงตาย เคยนะโอม1 รุม 5เคยนะ
บินไปท้องฟ้าครับนี่คืออิจิกะบันไค
ไม่
โอ้
ยังจะไปโฆษณาเฮ้ยเพื่อนเราเจอแถวนั้น30
โหสุดยอดครับ
เมตรเพื่อนเจอเพื่อน
30 เมตรเองกระโหลก
จุดโดดหลบดิจิตอลงงนี่มึง
กูเจอแท้ง100 เมตรอะ
เอ้าชิบหายกดเรา มันไม่มี
<laughs> ตัวโคตรเล็กเลย30 เมตรเนี่ยกูผมสี
อุ้ยร้อยไปเองอะเศร้า
นั่นเนี่ยกูบอกแล้วกูเดาถูกไอ้เหี้ย
100 เมตรเลย100 เมตร
100 เมตรเนี่ย
ร้อยแต้มแบบ เฮ้ยถามจริงนะเว้ยไอ้กล้องเป็นอะไรผมเหลืองวะ
ไอสัตว์ไม่โดนอุ้ย
ไอ้กล้องเป็นอะไรผมเหลืองวะ
ฮะ ไม่รู้เลย
ได้เพื่อนภาษาอะไรเนี่ยโอ้
ตัวสีดำอ่ะเอ้ยมันติดซอกอยู่หมอเคลียร์ดิ
ซองไหนอะ
เม้งกดตัวทีดิเม้ง
กูทำเหี้ยเลย
เออเอาเถอะนะ
ไม่เอาเราไม่โง่นะเพื่อน แล้วแค่โทรมาวะเนี่ย
<laughs> ใครโทรมาเนี่ย
ค่อยรับแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยรับเดี๋ยวค่อยรับแป๊บนึงไม่ว่าง โอมมึงรับปะเนี่ยโอม
ไม่รับ
ดีแล้ว ไม่กำลังโชว์โหดนะ อุ้ยชิบหาย
คือตามตรงคือรับไม่ทันฮะ
นี่รถดิจิตอล ผมได้เตะมาจากน้องกล้องแล้วนะเอาชิบหายแล้วมึง
เกือบโดน
ไอ้ยี่กูเจอฉากนี้ตลอดเลยเย้ย
<laughs> เม้งโดน โดนจับข้างหลังอ่ะ
เจอจนเบื่อเรื่องฉากนี้เนี่ย
งับ
ถ้าผมเล่นกาประกันได้เอาต้องขอโทษนะ
กากอยู่แล้วไม่ต้องพูดหรอก อ๋อ
แต่ก็เคยฆ่าไอ้นี่ได้5 รอบแบบดับเดียวตายอ่ะ ยังจำได้ไหม
เม้งดาบเดียว
จำได้ไหมอมเด็ดเดียวตายอ่ะวิ่งชาร์จมันจะบ้านนอกยิงตุ้มเฮดช็อต ได้ไปขึ้น502 รอบอ่ะ
โอ้ยเม้งแป๊บเดียวมาฆ่าได้แล้วว่ะ
มึงกากอย่างนี้
เฮ้ย เฮ้ย ขึ้นไปดิ
ขึ้นไปดิ
เออ
ใครทำอะไรกินมันเนี่ยโคตรหอมเลยหิวข้าวเลยกู
ปั๊ม
นี่หิวข้าวเลยครับ
ไอ้มิ้ง เรื่องหิวข้าวนะ อาการความหิวของเขาผมเพิ่งกินข้าวมันไก่ไปนะครับ
สวัสดีคุณวิปริตครับ สวัสดีคุณ
สวัสดีแกคริง
คิงมี่ นี่ก็เต็มในการหลบ วิปริตนะนี่ครับผมเนี่ยเตะผมหมดไปละ
ผมยังไม่เจอใครไต่กำแพงไปเรื่อยๆนะ
ไม่ครับคุณก็แค่ชักบอลหนึ่งรอบนะ เดี๋ยวฟาก
อาจจะ
อะเม่ง
คำนี้ผมติดมาจากใครไม่ต้องสงสัยครับ
คำนี้นี่มีแต่พวกกระโปกใช้นะเช่นเรานะนี่ครับ
อ้าวพี่กิบปุรีก็ใช้นะเว้ย
เท่าไหร่พี่เท่าไหร่พี่ อันนี้ถือว่า ไม่มีใครได้ยินแล้วกันนะ
<laughs> โคตรหน้าด้านนะ
เฮ้ยหน้ากูไม่ได้หน้ากูยังตรงอยู่เลย
สองตัวลุมเหรอ
2 รุม 1ครับ
แน่ใจว่าจะลุมพี่เหรอน้อง
มึงเป็นใครอะ
แน่ใจว่าจะลุมพี่เหรอ
จะดูโอมยังไงโอมยังไงผมชนนี้ผมยังไงอ้าวมันฝันว่าเพื่อน
เฮ้ยฟันว่าเหมือนกันว่ะ
ไอ้เมื่อกี้ขวดสลิงโดนมึงมาเมื่อกี้ ไม่น่าทำไมกูไม่ไปเลย thank you เพื่อน
อย่าตรงนี้ขอ
ถ้ามึงคิวได้นะ มันตามมาเลยเพื่อน
เฮ้ย
ใช่ไง
อะไรวะ
ใช่ไง
อะไรวะ
ใช่
อะไรวะ
ใช่ไง
เอาใครดีวะเก็บใครต่อดี
ชักว่าวเลยเพื่อนเอ้ยไม่ใช่
นายมิงโดนจับตายใช่ไหมเลย
มันกากอย่างเงี้ย
เก็บละ1 EA
อยู่ไหน สัญญาณไฟช่วยเหลือเพื่อน
แป๊บเดี๋ยวให้เนี่ยเดี๋ยว
อ๋อเจอแล้วเจอแล้วหนึ่งเอียตัวโคตรใหญ่เลยเพื่อน วิ่งมาแล้วอ๋อหลบหนึ่งจังหวะมันงงไปหนึ่งวิ ชักช้า
มี moonwalk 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 อ้าวไอ้สัตว์เลยกูสา
เพื่อน
moonwalk ตั้งนาน
มันไม่เปลืองแก๊สโซฮอล์เพื่อน
นี่ฮะ ไม่เปลืองแก๊สเหลือครึ่งเดียวไม่เปลือง
เฮ้ยเพื่อนผมสีขาวเหมือนนายเลยเพื่อน
ไหน อย่าฆ่ามันไม่มันอยู่ตระกูลเดียวกู
จะฆ่ามันขั้วอะไรสัก ถ้ามึงทันนะ
ไต่ไม่ขึ้นทั้งทีอ่ะ
ถ้ากูเห็นมึงฆ่ามันนะโอม
เออกูไม่ฆ่าหรอก
ผมสีขาวสองตัวเลยเพื่อนคนละตัวละ
ยางเออดับไม่พัง
พัง
ไม่พัง
สลิงค้างเนี่ย
ไม่พัง
อันนี้ว่าจะจบคลิปนี้หนึ่งสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม
ยางไอ้เมกา
เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
ก็ขอ